คลิปนี้เราจะมาขุดหลุมเสาไฟด้วยดอกสว่านเจาะดิน หลุมนี้เป็นเสาต้นแรกติดถนน แกเอ้ย ดินอะอย่างแข็ง แกคิดว่ามันจิเจาะลงไหม ดูถั่ว ถ้าดินอ่อนๆนี่เจาะลงบุบเลยเดะนี่ อันนี้มันก็แข็งเกิน ฉันรู้สึกสงสารโรตารี่แล้วแหละ เอาน้ำหยอดจักหน่อยก่อน ทีนี้คุณพ่อบ้านก็ใช้เสียมขุดรั้วเลย ทำการเบิกตัวมาจากบ้านยาย นี่ขุดเสร็จแล้ว ลึกประมาณ 160 เซน ต่อมาก็ทำการคนปูน เทลีนเสาทั้งสองต้น ทำให้มันดีๆไปเลย จิได้ไม่ต้องนอนหลอนนั่งหลอน ยามฝนตกลมแรง อันนี้คุณพ่อบ้านบอกเดี๋ยวคุณพ่อบ้านจัดการเทเอง นิดหน่อยไม่ต้องช่วยดอก พอเทรอแห้งเสร็จแล้ว เราก็ทำการสั่งเสามาลงเลย สรุปแล้วติดสงกรานต์จ้า เราก็รอหลังสงกรานต์เลย พอถึงวันเปิดงานฝนตกจ้า รถเข้าไม่ได้ พัดไปอีกวันหนึ่งรถถึงเข้าได้ มา เสามาของแท้แล้วทีนี้ ดึงเสาไฟข้ามถนนต้องใช้ 8 เมตร เราก็จัดมาสองต้นเลยจ้า ไม่ใช่อะไรดอก ซื้อสองต้น เฮียเขาลดราคาให้ ทางร้านเขาก็เอารถเครนมายกให้อย่างดี เราก็แค่เตรียมหลุมรออย่างเดียวเลย ในขณะที่เขากำลังยกเสาไฟ คุณพ่อบ้านก็กำลังคนปูนรอเท เอาคนใหญ่คนน้อยเลยกลัวไม่ทันการ หันไปอีกทีรถเครนก็เตรียมเสาเอามาลงหลุมแล้วทีนี้ เออ ฉันไม่เข้าไปใกล้ดอกเด้อ ฉันกลัวเสามันต้นใหญ่โพด แกดูถั่ว ขอยืนดูห่างๆอย่างห่วงๆ พอเขาตั้งได้ตรงแล้ว ฉันก็ต้องหิ้วปูนช่วยคุณพ่อบ้านเอามาเท รีบเทรีบแล้ว เพราะว่าต้องรีบเอาไปตั้งอีกเสาหนึ่ง มันจะเสียเวลารถทางร้านเขา พอฉันเทปูนเสร็จปุ๊บ ฝนก็ตกใส่ปั๊บ เกิดเป็นฉันนี่มันไม่เคยง่ายเลย กว่าจะได้อะไรแต่ละอย่าง มาดู ฉันใช้ปูน SCG อย่างดีเลยเด้ มันจิได้แข็งเร็วๆ ดูถั่ว โอ้โห ก้อนหินหลุดออกมากระจุยกระจาย ดูถั่ว
Oh no!
ไปดูต้นหน้าบ้านที่นี่ มันจิเป็นยังไง เดี๋ยวจิพาเดินไปดู ดูรอยฝนตกถั่ว นี่แกดูวิวหลังบ้านฉัน สวยไหมเรา ในขณะที่กำลังเดินไป ก็ดูวิวไปด้วยเด้อ จิได้ไม่เบื่อ ข้างหน้าบ้านฉันกับห้องน้ำบ้านทวดเด้อ ไม่ต้องตกกระใจ โดนลมพายุมาหลังคาเปิงไปหลายรอบแล้ว ดูถั่ว หลังคากระโดดออกมาอยู่ข้างตัวห้องน้ำแล้วนั่น ต่อไปคงจิได้ใช้งานแบบเปิดประทุน มาถึงเสาต้นที่สองแล้ว ดูถั่ว อันนี้ก็สภาพ โอ้ อย่างดีเลย มันเริ่มแห้งแล้วเนาะ ดีนะ ใช้ของดีทำ